นี่ก่อน
อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าเออเจนนี่ขึ้นเลยก่อนเลยนะ
เห็นดันน้องเลย
เสร็จปุ๊บพอประกาศชื่อผมเท่านั้นแหละ
เพราะว่ารอแบบสวยกว่านี้
โอเค
ครับ เขินเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
มายืนคู่อยู่ดี
ครับผม
นะคะอ่ะก่อนอื่นถามทั้งสองท่านก่อนเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างได้มาร่วมกับแคมเปญจากตำมั่วของเราในวันนี้ด้วยท่านไหนตอบก่อนเอาเจนนี่ก่อนก็ได้
จะผู้หญิงก่อนเลยฮะผู้หญิงก่อนเลยฮะ
ได้ค่ะเจนก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็มันทำให้เจนรู้สึกคิดถึงบ้านเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยโตมากับปลาร้าจะบอกว่าหนูเป็นคนอีสานเหมือนกันนะคะก็ว่าอีสานได้นิดหน่อยกับการที่มาร่วมแคมเปญนี้ก็ทำให้เจนได้คิดถึงบ้าน
ค่ะ อืม นี่ อ่
อ
ด้วยใช่
าเว้าได้นิดหน่อยป่ะคะ
ื ม
โอ้ยว่าบ่ทองว่าบ่ทองแต่ก็เว่าได้อยู่
อ๋อ อ๋อบอกโอเค
เป็นคนอีสานทั้งคู่เลย
เป็นคนกรุงเทพจ้ะ
ฮ่า
เว้าเล่ามาได้เลย
เออโอ้โห
เราได้นิดหน่อย
<laughs> อันนี้นิดหน่อย
อันนี้นิดหน่อยนิดหน่อย
นะคะนี่คนที่เขาคิดถึงบ้านพี่แอมล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม คือผมเนี่ยผมเป็นคนกรุงเทพเนาะแต่ผมคิดถึงญาติๆที่อยู่ตามต่างจังหวัด
ค่ะ
เราก็ซื้อน้ำปลาร้านะครับ หรือว่าส้มตำตามโลตัสนะฮะ
อืม
มี 2,200 สาขาทั่วประเทศ เราจะไปซื้อในชุมชนตรงไหนก็ได้
นี่ ค่ะ
เราแค่มีทักษะในการปรุงอย่างเดียว
จริง
งงไหม
ไม่งง
ปรุงของผมเนี่ยหมายถึงไม่ได้แบบว่าต้องใส่นู่นใส่นี่นะ
ค่ะ
แค่คุณมีทักษะในการทำอาหารน่ะ
นิดนึง
ง่ายๆง่ายๆ แค่คุณเททุกอย่างใส่คลุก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 
ค่ะ
เมื่อกี้
แล้วถ้าเกิดว่าหนูทำอาหารไม่เป็นเลยล่ะพี่แอม
โอ้ถ้าทำอาหารไม่เป็นเลยนะครับ
เออเออเออพี่แอมว่างไหมล่ะคะ
ก็ต้องนี้ฮะต้อง ใช้สูตรนี้ฮะ ต้องใช้สูตรนี้ฮะ
นี่ค่ะ
<laughs> อันเนี้ยได้เลย
น้ำปลาร้า
ได้
ได้
ตำมั่ว
เลย
เลย
และเราจะต้องใช้อันนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีขาย
นี
แบบสำเร็
ทั่วประเทศ
่
จ
แบบสำเร็จ สมมติเดินทางไปเที่ยวทะเลขึ้นภูเขา
ครับ อืม
เอาละหิว
ก็สามารถพกได้เลย
สะอาดด้วยปลอดภัย
เออ
พี่เบสบอกอะไรรู้ไหมครับ
เนี่ย ค่ะยังไงคะ
ถ้าไม่ทำหกแม้แต่หยดเดียว คุณจะได้รสเดียวกันกับที่ทานในร้านอาหารกว่า
<laughs>
150 สาขาของเขา
นี่โอ้โห
นะฮะนี่ เพราะว่าเขาบรรจุความอร่อย 33 ปีอยู่ในกล่องเดียวนะโหคุณคิดดูดิ
ค่ะ นี่ก็สูตรแม่น้อยอ่ะดูสิ
เออเห็นไหม
อันนี้สะดวกจริงพี่แอมนะอันนี้ง่ายมากเลย
สะดวกสะดวก คือผมต้องบอกว่าก็โชคดีนะครับ
ค่ะ
ว่าผมเป็นลูกค้าด้วย แล้วเป็นลูกค้าที่เข้าไส้จริงๆ
อืม
พอดี
<laughs>
FC ตัวจริง
FC ตัวจริงผมชอบกินคอหมูย่างนะฮะ
ค่ะ นี่เห็นไหม
แล้วก็คือส้มตำเนี่ยชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ชอบกินตำกากหมู
อร่อยมาก
โอ้ยพูดแล้วก็หิว
อร่อยจริงๆน้องเจนเคยลองไหม
พูดแล้วก็ ขอตัวไปกินสักครู่นะคะ
ได้เลย
ยัง
พูดก่อนสิครับผมใจเย็นๆ
<laughs> จะชวนลงไปกินแล้วเนี่ย โอ
ส่วนตัวตั้งแต่จำความได้ไม่รู้มันจะนานไปหรือเปล่าเพราะว่าเจนเกิดที่อุดร
้ ค่ะ
ครับผม
เนาะก็มีตำมั่วที่สาขาอุดรเหมือนกัน
อืม อ๋อ
เรียกได้ว่าก็ อยู่กับเจนมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วมากรุงเทพเจนก็ต้องตามไปกินที่ร้านตำมั่วเช่นกัน
ครับผม
นี
เนี่ยก็คือ่ต้องตามหากันเลยทีเดียวเจนก็อยู่ไม่ไกลจากแถวนี้นะคะแถวรัชดา
ค่ะ
เอาอยู่รัชดาใช่ไหม
เอ้ยมี
ใช่ใช่ใช่
หาง่าย
มีสาขาอยู่ตรงแถวแถวรัชดา
ถูกต้องไปที่ The Street ค่ะใช่
ค่ะ
ถ้าขนาดนี้นะ ผมก็เลยอยากจะถามครับ
อืม
สาขาแรก ที่ไหนครับ
<laughs>
ติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่รายการแฟนพันธุ์แท้
อ่าใช่
ติ๊กตอก
ป่ะคะเนี่ย
ใช่ใช่ที่ปทุมธานีไหมคะพี่
อุ้ย
นี่เห็นไห เขาเรียกว่าแฟนตัวจริง
โอ้โห
ถูกต้อง
อันเนี้ยเขาเรียกตัวจริงละ
โอ้โห
นะฮะ
ไม่ได้เตรียมนะ
ทำการบ้านมาดี
ไม่ได้เตรียมเลย
เตรียมเติมอะไรเราไม่มี นี่ผมยังไม่เคยรู้จักน้องเขามาก่อนนะฮะเห็นแต่ในเวทีประกวด
เออ หูย เลิศเนาะ
นี่เจอตัวจริง ผมก็เลยต้องลองภูมิ เพราะว่าเป็นคำถามนางงามไง
ค่ะ
ทดสอบนิด
เออทดสอบ
นี่
นึ
นางงามเนี่ยเห็นไหมมีกลิ่นมีไอเดีย
ง
เขาทำกันบ้านมา
เขาเรียกว่าดีมาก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 
นี่นี่นี่อ่ะพูดถึงน้ำปลาร้ากันไปแล้วนี่อยากขยี้กันต่อเลยที่บ้านมีติดตู้กันไว้ไหมคะติดตู้เย็นไหมน้ำปลาร้า
ครับผม ครับ ครับ ผมไม่ต้องซื้อครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าผมเนี่ยติดกับโรบินสันศรีสมาน ผมเข้าไปกินที่ร้านเลย
อุ๊ยดีมาก
ก็คือไม่ต้องทำเองเลยก็คือไปที่ร้าน
ก็ไม่ทำเองเลย
เออ
เลย
ผมไปกินที่ร้านเลย
ถูกต้อง
เนาะ
ผมไปกินที่ร้านเลย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างที่ผมบอกไงถ้าเดินทางภรรยาอยากกิน
ค่ะ โอ้
ผมก็เดินเข้าไปซื้อสำเร็จรูป รับรองเลยว่ามันปลอดภัย
อื
คือบางทีเราไปกินไม่ใช่ว่าร้านอื่นสกปรก
ม ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันน้ำปลาร้าที่เรากินแล้วไม่ถูกอ่ะ
เอาจริงนะ
ธาตุก็เบาได้
เอออันนี้เรา
ใช่
แต่อันนี้เรากิน
มั่นใจเนาะ
เรามั่นใจอยู่แล้วว่ามันสะอาดปลอดภัยแล้วก็อร่อย
ค่ะ
ผมก็จะซื้อกินง่ายถูกไหม
จริง อือหือ
ตำมั่วน้ำปลาร้าต้มสุกตำมั่วค่ะ
เออเออร้องเพลงด้วย
อ่าเฮ้ยเดี๋ยว
เราเพลงนะคะ
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ที่เพลงต้องเข้าแล้วอย่าบอกว่าที่ร้องเพลงเมื่อกี้เสียงคุณ
ที่เราซ้อมกันข้างล่างเอาเลย
เมื่อกี้นั่งซ้อมกันอยู่ข้างล่างเนาะ
เอาเลย
อืม
ลองมันขึ้นว่ายังไงนะคะคุณแม่
เอาเลย
หอบความรักพาความสุขกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำปลาร้าต้มสุกตำมั่ว
เออ
ว่า
เท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยโอ้โหนี่ใช้ได้เลยนะฮะสุดยอดมาก
ก็ต้องปล่อยให้เป็นพี่ MC นะคะ
ผู้บริหารรักแล้วตอนนี้ <laughs> อ่ะน้องเจนนี่แนะนำหน่อยแบบว่าถ้าพี่ๆน้องๆเขาอยากจะได้แบบน้ำปลาร้าต้มสุกที่แบบว่าสะดวกอะไรอย่างนี้และอร่อยด้วยไหนแนะนำหน่อยสิมันมีอะไรแบบน่า
ๆครับ อืม
เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า
สนใจ
อ่ะไปดูไป
มีสูตรอะไร
ไปเลย
ดูเออ
บ้าง
ไปเลยมามามา
ไปดูไปดูกันไปดูกัน
ก็เมื่อกี้นะคะเห็น
กับพูดไปดู
ค่ะไปค่ะไป
ทางคุณพี่หนิงใช่ไหมคะบอกว่าสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลยอย่างเจนนี่เนี่ย
ค่ะ เออ
ครับ
ก็สามารถเลือกขึ้นมาได้เลยแค่เรามีน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
น้ำยำปลาร้าปรุงรสก็
อ่
อ่
คือสามารถ
า
า
ใส่ลงไปได้เลยเพียงแค่เรามี
ค่ะ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบใช้มะละกอถั่วอะไร
นี่ ครบ
คือเอางี้
ก็ว่าไป
บางคนเนี่ยก็อาจจะกินเส้นหมี่สมมติมี
ถูก
เออ
นะ
ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นมะละกอเท่านั้นไม่ต้อง
ได้
จะกึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อไหนก็ได้
เป็นบักหุ่งเท่านั้น ถูก
ค่ะ
ขอให้มีอันนี้
ต้องค่ะ ถูกต้องค่ะแค่
จริง จริง
คลุกเลย
นี้ก็คือ
นัวละ
ครบรสนัวแบบว่า
นัวละ
ตอนนี้หนูน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อืม อุ๊ย
เขา
มาแล้ว
พี่รู้พี่รู้
เรียกว่าน้ำลายสอลูกเออ
อ๋อ
ถ้าน้ำลายไหลนี่อีกแบบหนึ่งเขาเรียกน้ำลายสอเรียก
น้ำลายไหลก็คือ
ลูก
น้ำลาย
น้ำลายไหลไป
ครึ่งลูก
เ
แล้วน้ำลายสออ๋อ
ครึ่ง
ออ
ค่ะ
เขาเอาให้เขาเอาใจอาจจะไม่ทำอะไรนะคะพี่
เออ อุ๊ยแต่เรามีหลายสูตรนะ
อ่ะต่อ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 อ่ะมียังไง
ใช่
ใช่ไหมมี
มีอะไรบ้าง
และอันนี้ก็จะเป็น
หลายสูตรนะ ค่ะ
น้ำปลาร้าปรุงรสสูตรต้นตำรับเลย
นี่
อันนี้สำหรับ
ของเด็ด
คนแบบ ปรุงไม่ว่าจะไปใส่แกงอ่อมแกงหอยขมแกงอะไร
ต้มยำแกงได้หมด
ได้หมด
ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ครับ
นี่
สำหรับหนูหนูชอบแจ่วบองมากเลยอะ
ผม
อุ้
เฮ้
เห็นหน้าฝรั่ง
ย
ย
อย่างเงี้ยก็คือหนูเติบโตมากับปลาร้าที่แท้ทรู
นี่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 
เฮ้ย
เออไหนลองเป็น ad ลองเป็น
นี่ใช่ไหมคะ
ad ขายของปุ๊บโพสต์
เออเป็นสมมติ
นี่นะคะ
โพสต์เลย
ขายของ
สวัสดีค่ะพี่ๆสามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะตะกร้าที่หนึ่งเท่านั้นค่ะน้ำพริกปลาร้าบองผัดสุก
เอาละ
นี่
ตามมั่วเท่านั้น
เออ
เออ
ค่ะกดได้เลยนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะพี่เบส
เออ นี่เห็นไหม
เก่งเนาะ
เอาละโอ้โหนี่รีบทักกันเข้ามานะครับ
โอ้ย
ตอนนี้ตะกร้าเต็มแล้ว
ค่ะ
ยังไงก็รีบเติมของ
สินค้าใกล้จะหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องไปเติม
อ่า
ค่ะ
ของก่อนนะคุณลูกค้า
เอ
อ่
ค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะ
อ
า
ครับผม
กริ๊ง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 
น่ารักจังเลยก็จะประมาณนี้แต่เดี๋ยวเรามีช่วงให้แบบทั้งสองท่านเนี่ยลงไปโชว์ฝีมือด้วยนะ
สุดยอดมากฮะ ดีมาก หูจริงเหรอฮะ
จริงค่ะ
โอ้โหผม
ทำเหมือนไม่รู้มาก่อนเลยนะ <laughs> อ๋อจริงปะ
ไม่รู้จริง ไม่รู้มาก่อนเลย
หรอ
จริง
โอเคโอเค
อืม
เดี๋ยวได้โชว์ฝีมือที่แบมบอกนี่แหละว่าแบบมันง่ายยังไงแล้วมันจะอร่อยยังไงโอ
จริงเหรอฮะ อ๋อ
ง่ายเพียงแค่เรา
ครับ
้
เทน้ำปลาร้าไปเท่านั้นค่ะ
นี
เฮ้ยพี่ไม่เชื่อหรอกพี่อยากเห็นทำ
่
ก็ต้องลองเลยค่ะอ่ะ
อ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปตำกัน
เริ่ม
จ้ะ
แอบแวะมาถึงช่วงสงกรานต์นิดนึงค่ะมีอะไรแบบว่าอยากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆของเราบ้างช่วงนี้
ครับผม อ่ะให้น้องพูดก่อนเลยครับ
อืม
ก็สำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเจนก็
หลายคนกลับบ้านเนาะ ค่ะ
พูดแล้วก็คิดถึงบ้านเนาะเพราะเจนก็ไม่ได้กลับนานมากเลยแล้วสำหรับพี่ๆที่ต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดเนาะไปหา
ค่ะ
ครับ
ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายญาติพี่น้องทั้งหลายแหละก็เจนขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันหยุดนี้ค่ะ
อืม อืม ครับผม อ่านะฮะสุดยอดมากๆเลย
โอ้โห ขอบคุณด้วยค่ะ
ก็คือ หลายหลายช่วงเนาะแต่ว่าปีใหม่ของประเทศไทยเนี่ยมันก็คือสงกรานต์นะครับ
ค่ะ อืม
และในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เรามีการหยุดยาวลางานยาวๆนะครับได้พักผ่อนเอาวันหยุดยาวมาต่อให้ยืดทีเดียวไปเลย
ใช่เลย
แล้วก็กลับบ้านไปเพื่อไปกอดคุณพ่อคุณแม่นะครับใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วก็จะหิ้วของดีกลับไปฝากที่บ้าน
ค่ะ อืม อื
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมบอกเลย
ม ค่ะ
เมาไม่ขับ
สำคัญมาก
คุณจะต้องกลับไปกอดคนที่คุณรักและที่สำคัญก็คือถ้าสมมติไปที่บ้านเห็นคุณพ่อคุณแม่กำลังกินน้ำปลาร้าบอกไม่ต้องผมมีอันนี้เอาไปลองกินดู
นี่เออ
น้ำปลาร้าต้มสุกตาตำมั่วนะคะก็เอากลับไปฝาก
เออ คือนะฮะเราก็เอาของดีไปฝากแล้วก็อย่างที่บอกเวลาเรานั่งล้อมวงกินข้าวกัน
ค่ะ
บรรยากาศของการกินข้าวเป็นครอบครัวนะครับมันเป็นบรรยากาศที่มีความสุขที่สุด
จริง
ผมคงไม่ต้องบอกหรอกครับว่า
จริง
คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือใคร
ค่ะ
คือคนในครอบครัวของคุณ เพราะฉะนั้นเวลาคุณรักคุณจะต้องเอาของดีที่สุดกลับไปที่บ้านคุณ
อื
เพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
ม
ขอบคุณครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ